สวัสดีครับ กระผมนายสายรุ้งพรหมชัย นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ครับ วันนี้นะครับ กระผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับสาขาวิชาภาษาไทยของเรา ไปกันเลย ขอบข่ายและเนื้อหาวิชาที่เปิดสอนในสาขาวิชาภาษาไทยของเรานะครับ เป็นไปตามมาตรฐานคุณวุฒิระดับปริญญาตรี แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มวิชา ดังนี้ครับ คือ หลักภาษาไทย วรรณคดีวรรณกรรม และวัฒนธรรมไทย ทักษะการใช้ภาษา และการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยครับ นอกจากนี้นะครับ ทางสาขาวิชาภาษาไทยของเรา ยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรเพื่อพัฒนาผู้เรียน เช่น โครงการพัฒนาทักษะการสื่อสาร การฟัง การพูด การอ่าน การเขียน กิจกรรมโครงการต่างๆ ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง เพื่อฝึกประสบการณ์อีกด้วยครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทยนะครับ มีการจัดการเรียนการสอนทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะครับ โดยอาจารย์ที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญนะครับ จากอาจารย์ทั้งในสถาบันและนอกสถาบันนะครับ ร่วมกันพัฒนานักศึกษาให้ตรงตามคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์นะครับ และมีศักยภาพพร้อมที่จะเป็นครูในอนาคตครับทางสาขาของเรายังมีห้องสมุดไว้ให้บริการแก่นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย เพื่อใช้ศึกษาและเป็นแหล่งข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยครับและวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากศิษย์เก่าสาขาวิชาภาษาไทยนะครับ ที่ประสบความสำเร็จนะครับ จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสามคนเป็นตัวแทนศิษย์เก่าสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ
จากประสบการณ์การเรียนที่นี่นะคะ เราสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยทั้งในสาขาวิชาภาษาไทยและวิชาชีพครูไปใช้ในโรงเรียนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การจัดการเรียนการสอนนักเรียน พัฒนานักเรียนให้เกิดองค์ความรู้ในรายวิชานั้นๆค่ะ
และที่สำคัญนะคะ เราต้องหมั่นฝึกฝนและพัฒนาตนเองค่ะ เพื่อให้มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ และพร้อมที่จะก้าวไปสู่การเป็นครูภาษาไทยที่มีประสิทธิภาพในอนาคตค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะยังได้เรียนรู้ในเรื่องของการปรับตัวผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนของทางสาขาที่จัดให้ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานศึกษา หรือการร่วมจัดกิจกรรมบริการให้ความรู้แก่ชุมชน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ต่างมุ่งเน้นให้นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้และปฏิบัติได้ และสามารถปรับตัวให้อยู่กับทุกสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ค่ะที่เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ชีวิตของพวกเราประสบความสำเร็จค่ะ
และสุดท้ายนี้นะครับ หากท่านใดสนใจที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาไทยคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับ ให้ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ด้านล่างนี้เลยครับผม และหวังว่าทุกคนจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสาขาภาษาไทยของเรากันนะครับ สวัสดีครับ